คุณเคยสงสัยไหมครับว่าของเก่าๆที่เราขุดเจอกัน หรือว่าสถานที่โบราณที่เอ่อชื่อมันฟังดูแปลกๆ ลึกลับเนี่ย มันซ่อนเรื่องราวอะไรไว้ข้างในบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับเรื่องที่วิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาท้าทาย หรืออาจจะถึงขั้นพลิกความเชื่อเดิมๆเกี่ยวกับอดีตไปเลย เริ่มจากวัตถุปริศนาชิ้นหนึ่งที่ฟินแลนด์ครับเขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์จากกระดูกรูปหัวสัตว์ ที่แบบทำให้นักโบราณคดีต้องกลับมาคิดกันใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ วัตถุชิ้นนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะ พาเราไปสู่โลกของการตีความวัตถุโบราณ ที่พอมีหลักฐานใหม่ ๆ เข้ามา เรื่องยาวที่เคยเชื่อกันมันก็เปลี่ยนไปได้เลย วันนี้เราจะลองตามรอยปริศนาชิ้นนี้กันค่ะ ไปดูว่านักโบราณคดีเขาทำงานกันยังไง เวลาเจอกับอะไรที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ แล้วก็ไปสำรวจสถานที่ชื่อ เอ่อ ฟังแล้วอาจจะขนลุกนิดๆ อย่างโบสถ์ปีศาจหรือ Pirunkirkko แล้วก็จะไปดูการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ ที่มันเชื่อมโยงเรื่องของเสียงสะท้อนในถ้ำโบราณเข้ากับความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณได้อย่างโอ้โหน่าทึ่งมากเลยค่ะ
ฟังดูน่าสนุกเหมือนการผจญภัยไขปริศนาเลยนะครับเนี่ย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาไขความลับพวกนี้ด้วยกันทำความเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ โดยเฉพาะเรื่องเสียงอย่างที่เมื่อกี้บอก Archaeoacoustics เนี่ย มันเข้ามาช่วยให้เราเข้าใจประสบการณ์ความเชื่อของคนสมัยก่อน ได้ลึกขึ้นอย่างไง และมันเชื่อมโยงโลกที่เราจับต้องได้ กับโลกของตำนานความเชื่อได้อย่างไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มที่ตัวจุดประกายเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลย วัตถุจากคูโวรี
ค่ะ วัตถุชิ้นนี้เป็นเหมือนเอ่อตัวเอกของเรื่องในช่วงแรกเลยนะคะ พบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ บนเนินเขาที่ชื่อคูวัวริ ใกล้ๆเมืองตูรุกุ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ ลักษณะเป็นแท่งกระดูกยาวประมาณสัก สิบ เซนติเมตร ปลายด้านหนึ่งจะเรียวๆ แหลมๆ แต่ว่าไม่ได้คมมากนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยแกะสลักเป็นรูปหัวสัตว์ สวยงามเลยค่ะ แล้วก็มีรูเล็กๆ เหมือนเอาไว้ร้อยเชือกได้
ผมเห็นรูปแล้วสวยจริง ๆ ครับ แกะละเอียดมาก ตอนที่เจอกันครั้งแรกนี่เขาสรุปกันเลยไหมครับว่ามันคืออะไรใช้ทำอะไร
ตอนแรกเขาก็มีทฤษฎีที่ เอ่อ ดูเหมือนจะเข้าท่าที่สุดนะคะ เขาไปเทียบกับวัตถุหน้าตาคล้ายๆกันที่เคยเจอในเมืองลุนด์ประเทศสวีเดนค่ะ ชิ้นนั้นถูกตีความว่า stylus
Stylus หมายถึงเหล็กจานที่คนยุคกลางใช้เขียนบนแผ่นขี้ผึ้งเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ชิ้นที่ลุนหัวสัตว์ดูเหมือนม้า ส่วนชิ้นจากคูโอริเนี่ย ตอนแรกเขาก็ระบุว่าหัวแพะตัวผู้ค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับผมดูรูปอีกทีเอ่อหัวมันดูคล้ายแกะมากกว่าแพะหรือเปล่าครับ มีรายละเอียดอะไรที่ทำให้คิดแบบนั้นครับ
ช่างสังเกตมากค่ะ ใช่เลยค่ะ พอมาดูใกล้ๆ พิจารณากันละเอียดละเอียดอีกที มันเหมือนแกะตัวผู้แรมมากกว่าจริง ๆ ค่ะ มีการแกะลายที่ดูเหมือนขนแกะหยาบๆ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ มีรอยสลักบางๆ จางๆ ที่ดูคล้ายกับบังเหียนด้วยค่ะ
บังเหียน ใช้กับแกะเนี่ยนะครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะสมัยก่อนก็มีการใช้บังเหียนกับแกะตัวผู้ที่อาจจะดุหรือควบคุมยากอยู่เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วตอนที่เจอนี่เจอในสภาพแบบไหนครับ คือวางอยู่เฉยๆ หรือว่ามีอะไรพิเศษ
ลึกลงไปตั้ง หกสิบ เซนติเมตร
โห ลึกเหมือนกันนะ
ค่ะ อยู่บนยอดเนินเขาที่ชื่อคูวูโอริ ซึ่งแปลว่าเนินเขาพระจันทร์ด้วยนะคะ การค้นพบแบบนี้มันทำให้นักโบราณคดีเริ่มสงสัยค่ะว่า เอ๊ะ นี่อาจจะไม่ใช่การทำหายธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า อาจจะเป็นการตั้งใจเอามาซ่อนไว้ อาจจะเกี่ยวกับพิธีกรรมบางอย่างก็ได้
เนินเขาพระจันทร์ แถมเจอของซ่อนไว้อีก ฟังดูมีบรรยากาศ ลึกลับน่าค้นหาจริง ๆ ครับ
แน่นอนค่ะ คือเนินเขาลูกนี้เนี่ยเขามีตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องลึกลับอะไรแบบนี้มานานแล้วด้วย แล้วบนนั้นก็มีโขดหินใหญ่ก้อนหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากเลยว่า Pirunkirkko หรือโบสถ์ปีศาจ
โบสถ์ปีศาจ
ค่ะ มีบันทึกเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม เลยนะคะ นักบวชชื่อเพทรุส จิเลเนียส เขียนเล่าไว้ว่าชาวบ้านสมัยนั้นเชื่อว่าพวกปีศาจใช้ที่นี่เป็นเหมือนโรงเรียนสอนเวทมนต์คาถาให้กับพวกพ่อมดแม่มดด้วยค่ะ
โอ้โห ทั้งวัตถุโบราณสถานที่ก็มีตำนานแบบนี้ มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันพอดีเลยนะครับ ตอนนั้นก็คงเชื่อกันไปแล้วสิว่าเป็นสไตลัสยุคกลางที่ใช้ในพิธีกรรมลึกลับอะไรสักอย่าง แล้วอะไรล่ะครับที่มาทำให้เรื่องมันพลิก
จุดเปลี่ยนสำคัญเลย มาจากการค้นพบอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เมืองฮามินะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟินแลนด์ ดันไปเจอวัตถุรูปหัวม้า ที่หน้าตามันคล้ายกับของที่ลุนแล้วก็ที่คูโอริกมาก ๆ เลย แต่ปัญหามันอยู่ที่บริบททางโบราณคดีที่พบเนี่ย มันใหม่กว่ากันเยอะเลยค่ะ
ใหม่กว่า ใหม่กว่าแค่ไหนครับ
คือมันไปอยู่ในชั้นดินที่เกิดจากไฟไหม้ ซึ่งน่าจะอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า หรือก็คือประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วนี่เองค่ะ ไม่ใช่ยุคกลางแบบที่คิดกันไว้ตอนแรกแน่นอน
อ้าว เจอของคล้ายกันแต่ดันอยู่ผิดยุคซะงั้น
ใช่ค่ะ การค้นพบที่ฮามินานี่แหละค่ะ ที่ทำให้ทฤษฎีสไตลัสยุคกลางมันเริ่มสั่นคลอน เริ่มดูไม่น่าเชื่อถือแล้ว
แล้วทำยังไงกันต่อล่ะครับทีนี้ คงต้องหาทางพิสูจน์อายุของชิ้นคูโอริให้ชัดเจนไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทีมนักวิจัยก็เลยตัดสินใจส่งเจ้าวัตถุกระดูกรูปหัวแกะจากคูวูโอริเนเนี่ยไปตรวจหาอายุด้วยเทคนิคคาร์บอน สิบสี่ แบบละเอียดพิเศษที่เรียกว่า เอ เอ็ม เอส Accelerator Mass Spectroscopy ค่ะ เทคนิคนี้จะให้ผลแม่นยำมาก ๆ แม้กับตัวอย่างที่มีปริมาณน้อยนิดเดียว และผลที่ออกมาก็คือเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ
เปลี่ยนยังไงครับ
ผลออกมาว่าวัตถุชิ้นนี้มีอายุแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก สามสิบ ปีก่อนปัจจุบัน บี พี before present นะคะ ซึ่งนักโบราณคดีเขานับเทียบกับปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ พอแปลงเป็นปีคริสตศักราชมันก็คือช่วงประมาณคศ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ พูดง่ายๆก็คือมันน่าจะมาจากช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด ไล่มาจนถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า นี่เอง
ว้าว พลิกเลย จากที่คิดว่าเป็นของยุคกลางอายุเป็นพันปี กลายเป็นของอายุแค่ไม่กี่ร้อยปีนี่เอง งั้นทฤษฎีสไตลัสก็ตกไปเลยสิครับ แล้วตกลงมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับเนี่ย
นั่นแหละค่ะ คือปริศนาใหญ่ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบสุดท้ายได้ พอรู้ว่าไม่ใช่เหล็กจานยุคกลางแล้ว ก็ต้องมาเริ่มหากันใหม่หมดเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็มีการเอาไปเปรียบเทียบกับของอื่น ๆ ที่เคยเจอ อย่างเช่นมีชิ้นหนึ่งจากโลยมา มีคนเสนอว่าอาจจะเป็นที่แคะไปป์ยาสูบก็ได้
ที่แคะไป
ค่ะ หรืออีกชิ้นจากพิสกาลา อันนั้นทำจากทองเหลืองนะคะ ก็มีคนบอกว่าอาจจะเป็นเข็มขนาดใหญ่ที่เอาไว้เย็บกระสอบ
ฟังดู แต่ละอย่างก็ยังไม่ค่อยจะเหมือนเป๊ะๆเท่าไหร่นะครับ
ยังเลยค่ะ ยังไม่มีอันไหนที่ลงตัวจริง ๆ ก็เลยมีการเสนอความเป็นไปได้อื่น ๆ อีกเยอะเลยค่ะ เช่น อาจจะเป็นเครื่องมือเฉพาะทางสำหรับงานฝีมืออะไรสักอย่างที่ปัจจุบันไม่มีใครทำแล้วเลิกใช้ไปแล้ว อาจจะเกี่ยวกับยาสูบจริง ๆ ก็ได้ แต่ตรวจแล้วก็ไม่เจอร่องรอยคราบอะไรนะคะ บางก็ว่าอาจจะเป็นที่ขูดกีบม้า แต่ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่น่าจะใช่
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ บางคนก็ว่าอาจจะเป็นที่ทำความสะอาดลำกล้องปืนคาบศิลาสมัยก่อน แต่ก็ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นหมุดที่ใช้ปรับสายเครื่องดนตรี แต่รูปทรงมันก็ไม่ใช่ทางนั้นเลย หรืออาจจะเป็นเครื่องมือในงานเย็บปักถักร้อย เช่น เข็มเจาะนำผ้าหรือ sewing stiletto ที่ใช้ขยายรูผ้าก่อนเย็บ หรือบางทีอาจจะเป็นเหล็กคลายปมเชือก หรือ marline spike ที่พวกกะลาสีเรือเขาใช้กัน
สรุปคือ ก็ยังไม่รู้แน่ชัด ยังเป็นปริศนาอยู่
ใช่ค่ะ ยังคงเป็นปริศนาที่รอคำตอบอยู่ค่ะ
แล้วเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่าง ทรี ดี Scan ทรี ดี Print เนี่ย พอจะช่วยอะไรในการไขปริศนานี้ได้บ้างไหมครับ
ช่วยได้มากในแง่ของการศึกษาวิจัยค่ะ การสแกน สาม มิติ สาม ดี Scanning แล้วก็เอาไปพิมพ์ สาม มิติ สาม ดี Printing เนี่ย มันทำให้นักวิจัยจากทั่วโลกสามารถดูรายละเอียดของวัตถุได้แบบใกล้ชิดเลย โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาจับของจริง สามารถซูมดูร่องรอยการใช้งานเล็กๆ น้อยๆ ได้ อย่างเช่น ความสึกบนลายบังเหียนที่อาจจะเกิดจากการจับบ่อยๆ หรือความมันวาวที่ปลายแหลมๆ ที่เกิดจากการใช้งาน มันช่วยให้นักวิจัยวิเคราะห์ได้ละเอียดขึ้น แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลความเห็นกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นหน้าที่ที่แท้จริงของมันคืออะไร ก็ยังคงเป็นความลับอยู่ดีค่ะ
อืม ถึงจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่เรื่องราวการตามสืบหาความจริงของวัตถุชิ้นนี้ ก็น่าตื่นเต้นมากนะครับ จากการตีความครั้งแรก การหักล้างด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทิ้งปริศนาใหม่ไว้ให้เราคิดต่อ แถมยังเชื่อมโยงกับสถานที่อย่างโบสถ์ปีศาจอีก ซึ่งเชื่อนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงโขดหิน Pirunkirkko หรือโบสถ์ปีศาจที่อยู่บนเนินเขาคูโอโอริ ที่เดียวกับที่เจอวัตถุไปแล้ว จริงๆ ชื่อนี้มันมีความหมายพิเศษอะไรไหมครับ หรือว่าพบบ่อยแค่ไหนในฟินแลนด์
ชื่อ Pirunkirkko นี่ที่จริงแล้วค่อนข้างพบบ่อยเลยนะคะในฟินแลนด์ มันไม่ใช่ชื่อของโบสถ์จริง ๆ แบบที่เราเข้าใจกัน แต่เป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาใช้เรียกสถานที่ตามธรรมชาติที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ โดดเด่นสะดุดตา หรือว่ามีบรรยากาศที่ดูเอ่อลึกลับน่าเกรงขามนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโขดหิน ผา ถ้ำ หรือหุบเหวที่มันกระตุ้นจินตนาการ แล้วก็มักจะกลายเป็นฉากหลังของตำนานพื้นบ้าน เรื่องเล่าต่างๆ ไป
พอจะมีตัวอย่างโบสถ์ปีศาจที่อื่นที่เด่นๆ อีกไหมครับ นอกจากที่คูโอรินี้ค่ะ
ที่ดังๆ อีกแห่งหนึ่งก็คือ โบสถ์ปีศาจแห่งพัวลันกาค่ะ อันนี้จะอยู่ในหุบเขาของแม่น้ำโลเฮนโจกิ ในแคว้นไกนูทางตอนกลางๆของฟินแลนด์ เป็นกลุ่มโขดหินที่รูปร่างค่อนข้างอลังการอยู่ในหุบเขาลึกเลยค่ะ
และที่มาของชื่อที่นั่นล่ะครับ มีเรื่องเล่าอะไรบ้างไหม
มีหลายกระแสเลยค่ะ บางก็ว่ามีนักบวชคนหนึ่งไปเห็นแล้วบอกว่ามีหินก้อนหนึ่งหน้าตามันเหมือนแท่นเทศน์ในโบสถ์เลย ก็เลยเรียกติดตลกว่าเป็นโบสถ์ปีศาจซะเลย อีกเรื่องหนึ่งก็เล่าถึงกลุ่มคนตัดไม้ค่ะ ที่มีคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนโขดหิน แล้วก็เล่าเรื่องตลกให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนก็เลยล้อว่าแหมเทศน์เก่งเหมือนปีศาจเลยนะ อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นชื่อที่สะท้อนมุมมองของคนที่มีต่อธรรมชาติที่ดูยิ่งใหญ่หรือดูแปลกตา มากกว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปีศาจจริง ๆ สินะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนวิธีที่ผู้คนในอดีต หรือแม้แต่ปัจจุบันนะคะ ใช้จินตนาการเพื่อทำความเข้าใจ แล้วก็ตั้งชื่อกับภูมิประเทศที่มันโดดเด่นรอบๆตัว สถานที่เหล่านี้ก็มักจะถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องเล่า ตำนานหรือความเชื่อต่างๆไป เพราะว่ารูปลักษณ์ของมันมันกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างในใจคน ไม่ว่าจะเป็นความเกรงขาม ความพิศวง หรือแม้แต่ความกลัวนิดๆค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการตั้งชื่อจากความรู้สึกจากจินตนาการจริง ๆ ทีนี้เราจะไปกันต่อที่โบสถ์ปีศาจอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อ และที่สำคัญคือ มีเรื่องของเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกว่าที่เราคุยกันมา นั่นก็คือถ้ำ Pirunkirkko ที่อุทยานแห่งชาติ Koli ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้ำ Pirunkirkko Pirunkirkko ในอุทยานแห่งชาติ Koli KoliNationalPark ค่ะ อยู่ในภูมิภาค North Karelia ทางตะวันออกของฟินแลนด์ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวน่าค้นหามากๆเลยค่ะ
คราวนี้เป็นถ้ำจริง ๆ แล้วใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่โขดหินเหมือนที่อื่น ๆ ลักษณะข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นถ้ำจริง ๆ ค่ะ เกิดจากรอยแตกขนาดใหญ่ในภูเขาหินเลย เป็นลักษณะที่เรียกว่าถ้ำรอยแยก Crevice Cave ที่มันจะคดเคี้ยวลุกเข้าไปข้างในเป็นรูปตัว Z ค่ะ ความยาวทั้งหมดก็ประมาณ สามสิบ สามถึงสามสิบสี่ เมตร สูงพอให้คนเดินเข้าไปได้สบายๆเลย แต่แน่นอนว่าข้างในมันจะมืดนะคะ ต้องพกไฟฉายไปด้วย ปัจจุบันเขามีทำบันไดเหล็กช่วยให้ลงไปถึงปากถ้ำได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
แค่ฟังลักษณะถ้ำก็รู้สึกถึงความขลังแล้วนะครับ แล้วตำนานความเชื่อเกี่ยวกับถ้ำนี้แหละครับ เข้มข้นแค่ไหน
เข้มข้นมากค่ะ ถ้ำนี้เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วว่าเป็นเหมือนสถานศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนประตูเชื่อมมิติ หรือว่าเป็นสถานที่ที่ผู้มีวิชา หมอผี หมอพื้นบ้านสมัยก่อน ที่เขาเรียกกันว่าเทียราแย่ เวลโฮ หรือนอยต้าเนี่ยใช้ในการติดต่อกับโลกวิญญาณค่ะ มีตำนานเล่าถึงนักปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงอย่างคีโนไลเนนหรืออีกชื่อคือทอซาไวเนนว่าเคยมาทำพิธีรักษาโรคที่ถ้ำแห่งนี้ด้วย
รักษาโรคในถ้ำพิธีเป็นยังไงครับ
ด้วยนะคะ
ยิงปืนในถ้ำเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเชื่อกันว่าเสียงดังๆเนี่ยเป็นการขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือว่าเป็นการต่อสู้กับพลังงานลบที่เชื่อว่าเป็นสาเหตุของความเจ็บป่วยนะคะ
โห ใช้เสียงดังในถ้ำเพื่อรักษาโรค น่าสนใจมากครับ แล้วปัจจุบันล่ะครับ ยังมีคนเชื่อหรือใช้สถานที่นี้ในลักษณะเดิมๆอยู่ไหม
ยังมีอยู่ค่ะ กลุ่มคนที่สนใจแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทาง shamanic shamanism ในยุคใหม่ก็ยังคงเดินทางมาที่ถ้ำแห่งนี้ เพื่อมาทำสมาธิทำพิธีกรรม ตีกลอง ร้องเพลง เพราะว่ายังเชื่อกันว่าถ้ำนี้มีพลังงานพิเศษจริง ๆ นอกจากนี้แม้แต่ศิลปินก็ยังผูกพันกับที่นี่นะคะ จิตรกรชื่อดังของฟินแลนด์เลยคืออีโรยานาเนเฟลด์ที่วาดภาพทิวทัศน์ Koli ที่โด่งดังมากๆเนี่ย ก็เคยเขียนบทกวีสั้นๆ ไว้บนผนังส่วนในสุดของถ้ำเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ด้วยค่ะ แสดงถึงความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกพิเศษที่เขามีต่อสถานที่แห่งนี้
โอ้โห มีทั้งตำนานเก่าแก่ ความเชื่อที่ยังสืบทอดมา และก็ความผูกพันทางศิลปะ แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะครับ เข้ามามีบทบาทกับถ้ำนี้ตอนไหน
นี่คือจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ มีนักวิจัยสองท่าน คือ ดรริตาไรเนียล รีตาไอเนียล และดรเอลินาฮือเตเนนอุง เอลินาไฮเทเนนอึง ซึ่งทั้งสองท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Archaeoacoustics หรือโบราณคดีส่วนศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องเสียงในแหล่งโบราณโดยเฉพาะ ท่านเกิดความสงสัยเกี่ยวกับตำนานเรื่องการใช้เสียงดัง ๆ ในถ้ำแห่งนี้ ก็เลยตัดสินใจนำเครื่องมือวัดเสียงแบบละเอียดเข้าไปทำการทดลองในถ้ำ Pirunkirkko แห่งนี้เลยค่ะ
แล้วผลการทดลองเป็นยังไงบ้างครับ เจออะไรที่พอจะอธิบายตำนานเรื่องเสียงได้ไหม
ผลที่ได้มันน่าทึ่งมากค่ะ พวกเขาพบว่าบริเวณส่วนในสุดของถ้ำที่เป็นทางเดินแคบๆ แล้วก็ผนังถ้ำค่อนข้างเรียบขนานกันเนี่ย มันมีคุณสมบัติทางเสียงที่พิเศษมากๆเลย คือมันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเสียงสะท้อนคงตัว หรือ resonance อย่างชัดเจนมากๆ โดยเฉพาะที่ความถี่เสียงประมาณ สองร้อยสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์ค่ะ
สองร้อยสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์มันคือเสียงประมาณไหนครับ
ก็เป็นช่วงเสียงกลางๆ ค่ะ ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป ทีนี้พอมีเสียงดังเกิดขึ้นในถ้ำไม่ว่าจะเป็นเสียงตบมือ เสียงตีกลอง หรือเสียงคนร้องตะโกนเนี่ย เสียงที่ความถี่ช่วงนี้จะถูกขยายให้ดังขึ้นกว่าปกติ แล้วก็ก้องค้างอยู่ในอากาศนานผิดปกติเลยค่ะ ประมาณ หนึ่ง วินาทีเต็มๆ ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปเหมือนกับว่าถ้ำมันตอบสนองกลับมาหาเรา
สองร้อยสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์เสียงค้างอยู่หนึ่งวินาทีเต็มๆ มันพิเศษกว่าถ้ำทั่วไปยังไงนะครับ ปกติเสียงในถ้ำมันก็ก้องอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก้องค่ะ แต่การก้องค้างนานขนาดนี้ที่ความถี่เฉพาะเจาะจงแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติเลยค่ะ ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าคลื่นนิ่ง standing wave ทางฟิสิกส์ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคลื่นเสียงมันสะท้อนไปมาระหว่างพื้นผิวสองด้านที่เรียบและขนานกัน ในระยะห่างที่พอเหมาะพอดีมากๆ ซึ่งการจะเจอสภาพแบบนี้เป๊ะๆในธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นสภาวะที่หาได้ยากในธรรมชาติ
ใช่ค่ะ แต่น่าสนใจนะคะว่า มีรายงานการพบปรากฏการณ์คล้ายๆ กันนี้ในถ้ำยุคหินเก่าบางแห่งในฝรั่งเศสแล้วก็สเปน ที่มีภาพเขียนฝาผนังดัง ๆ ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้นักวิจัยเริ่มคิดว่า หรือคนสมัยก่อนเขาอาจจะเลือกสถานที่เหล่านี้ทำกิจกรรมบางอย่าง เพราะคุณสมบัติทางเสียงพิเศษของมันนี่เอง
อย่างนี้นี่เอง และปรากฏการณ์เสียงสะท้อนคงตัวที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์นี่ มันไปเชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องพลังงานพิเศษ หรือการสื่อสารกับวิญญาณที่เล่าต่อๆกันมาของถ้ำนี้ได้ยังไงครับ
นักวิจัยเขาตั้งสมมุติฐานที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะว่า ไอ้เจ้าเสียงที่มันถูกขยายแล้วก็ก้องค้างอยู่นานเป็นพิเศษนี่แหละ อาจจะเป็นต้นตอของความรู้สึกถึงพลังงานพิเศษ หรือการรับรู้ถึงตัวตนที่มองไม่เห็น ที่บรรดาผู้มีวิชาในอดีต หรือแม้แต่ผู้ปฏิบัติแนวชามานิกในปัจจุบัน สัมผัสได้เมื่อเข้าไปทำพิธีในถ้ำ
หมายความว่ายังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราทำเสียงดังออกไปในถ้ำแล้วมันมีเสียงก้องตอบกลับมานานๆแบบนั้น มันอาจจะให้ความรู้สึกเหมือนมีใคร หรืออะไรบางอย่างกำลังตอบสนองเราอยู่ เหมือนเรากำลังสื่อสารหรือแม้กระทั่งกำลังต่อสู้กับพลังงานบางอย่าง ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันสอดคล้องพอดีเลยกับลักษณะของพิธีกรรมรักษาโรคที่เน้นการใช้เสียงดัง ๆ เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่เล่ากันมา
จริงด้วย
ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ จากการที่เขาไปบันทึกเสียงกลุ่มชามานิกที่ไปทำพิธีในถ้ำปัจจุบันจริง ๆ เนี่ย ก็พบว่าบ่อยครั้งเลยที่พวกเขาร้องเพลงหรือเปล่งเสียงสวดซ้ำๆ ในระดับความถี่ที่ใกล้เคียงกับ สองร้อยสามสิบเอ็ด เฮิรตซ์มาก ๆ เลยค่ะ
โห เหมือนกับว่าเขารู้โดยสัญชาตญาณแหละครับว่าต้องใช้เสียงระดับนี้
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เหมือนกับว่าพวกเขารู้สึกได้ว่าการใช้เสียงระดับเนี้ยมันทำให้เกิดการตอบสนองจากถ้ำมากที่สุด หรือทำให้รู้สึกถึงพลังได้ชัดเจนที่สุด ถ้ำมันช่วยขยายพลังเสียงให้
โห นี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ เป็นการเชื่อมโยงที่เห็นภาพชัดเจนมากเลย ระหว่างปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ของเสียงที่เราวัดได้ กับประสบการณ์ส่วนตัว ความรู้สึก และความเชื่อทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา มันไม่ได้หมายความว่าความเชื่อเหล่านั้นผิดหรือไม่มีอยู่จริง แต่เหมือนกับว่าธรรมชาติเองก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ หรืออย่างน้อยก็เสริมความเชื่อเหล่านั้นให้มันแข็งแรงขึ้นมาด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการมองความเชื่อและตำนานในมุมใหม่ ทำให้เราเข้าใจได้ว่า ประสบการณ์ที่คนโบราณ หรือแม้แต่คนปัจจุบัน รู้สึกว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือเกี่ยวกับจิตวิญญาณนั้น บางทีมันอาจจะมีรากฐานมาจากปรากฏการณ์ทางกายภาพ ที่เราสามารถสัมผัสและวัดผลได้จริง ซึ่งมันไม่ได้ทำลายความขลังนะคะ แต่มันกลับทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับสภาพแวดล้อมรอบตัวได้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
การค้นพบเรื่องเสียงสะท้อนที่ถ้ำโคลีนี มันเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเสียง สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมของเราเลยนะครับ มันน่าจะนำไปสู่แนวคิดที่กว้างกว่าแค่เรื่องถ้ำแห่งเดียวแน่
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดนี้กำลังเป็นที่สนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ มีการเสนอคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า วัฒนธรรมเสียงสะท้อน หรือ cultural ecology ค่ะ
ๆ Cultural Ecology วัฒนธรรมเสียงสะท้อน
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ใช้ศึกษาว่าปรากฏการณ์ทางเสียงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อม เช่น เสียงสะท้อน เสียงก้องเนี่ย มันส่งผลต่อวิธีคิด ความเชื่อ พิธีกรรมและความสัมพันธ์ที่มนุษย์เรามีต่อสถานที่นั้นๆ อย่างไรบ้าง พูดง่ายๆก็คือ เสียงมันไม่ใช่แค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรา แล้วก็อาจจะมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของเราได้ด้วย
วัฒนธรรมเสียงสะท้อน ฟังดูเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ มีกรณีศึกษาอื่น ๆ ที่มาสนับสนุนแนวคิดนี้อีกไหมครับ นอกจากถ้ำโคลี
มีค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยคือสถานที่ที่ชื่อว่า Vaski Kallio ค่ะ แปลตรงตัวว่าหน้าผาทองแดง เป็นหน้าผาหินขนาดใหญ่ สูงประมาณ สามสิบ เมตรเลย ผิวค่อนข้างเรียบ ตั้งอยู่ในป่าลึกของนอร์ทคาเรเลียเหมือนกันค่ะ และที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมคะ
อะไรครับ
สถานที่นี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่า Pirunkirkko หรือโบสถ์ปีศาจเหมือนกันเลยค่ะ
อีกแล้ว แสดงว่าต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาเกี่ยวกับสถานที่นี้แน่ ๆ เลย
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ จากบันทึกเก่าๆ แล้วก็คำบอกเล่าที่สืบทอดกันมานะคะ ย้อนไปได้ว่าเมื่อประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนเนี่ย วาสกิกาลิโอเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญของชาวบ้านในละแวกนั้น โดยเฉพาะคนในตระกูลฟินเน่ ซึ่งร่ำลือกันว่าเป็นผู้มีวิชาอาคม เขาเชื่อกันว่าหน้าผาแห่งเนี้ยเป็นที่สถิตของเทพเจ้าโบราณ หรือว่าเป็นจิตวิญญาณแห่งผืนป่าค่ะ
แล้วเรื่องเสียงล่ะครับ ที่นี่มีอะไรพิเศษเหมือนถ้ำที่ Koli ไหม
ทีมวิจัยทีมเดียมได้เข้าไปทำการวัดเสียงที่นี่ด้วยค่ะ พบว่าด้วยลักษณะของหน้าผาที่สูงชัน แล้วก็หุบเขาที่อยู่รอบๆเนี่ยทำให้เกิดเสียงก้องสะท้อน reverberation ที่ยาวนานมากๆเลยค่ะ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีค่ะ
เกือบ สอง วินาที
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเสียงสะท้อนกลับที่ชัดเจนมากๆ จากหน้าผาฝั่งตรงข้ามด้วย มีเรื่องสนุกๆ ตอนที่เขาทดลองด้วยนะคะ คือตอนที่ทีมวิจัยส่งสัญญาณเสียงทดสอบออกไปเนี่ย จู่ๆ ก็มีเสียงฟ้าร้องดังคลืนขึ้นมาพอดี แล้วก็มีนกกาอีกาคู่หนึ่งบินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ส่งเสียงร้องตอบโต้กับสัญญาณเสียงที่ส่งออกไปพอดีเป๊ะเลยค่ะ เหมือนธรรมชาติมาร่วมแจมด้วยเลย
ฮ่าฮ่าธรรมชาติก็ช่างเล่นด้วยนะครับ แล้วมีการทดลองอะไรที่เชื่อมโยงกับพิธีกรรมเก่าแก่ที่เคยทำกันที่นั่นบ้างไหมครับ
มีการทดลองที่น่าประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ พวกเขาเชิญนักร้องเฟง rune singer หรือผู้ขับขานบทสวดโบราณชื่อหนึ่งว่าอีโรเพลตเนแนนซึ่งท่านเป็นผู้สืบทอดแล้วก็เชี่ยวชาญบทสวดเก่าแก่ของฟินแลนด์ตะวันออกมาก ๆ ให้ลองไปขับขานบทสวดรักษาโรคของตระกูลฟินแลนด์ ซึ่งเป็นบทสวดที่เคยเชื่อกันว่าต้องมาร้องที่หน้าผาวาซิกาลีโอแห่งนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ คุณเพลโตเนนรู้สึกอย่างไรบ้างตอนที่ร้องบทสวดในสถานที่จริง ที่มีเสียงสะท้อนพิเศษแบบนั้น
ท่านเล่าว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ เสียงสะท้อนที่มันก้องกลับมาจากหน้าผาแล้วก็หุบเขารอบ ๆ เนี่ย มันทำให้ท่านรู้สึกเหมือนไม่ได้กำลังร้องเพลงอยู่คนเดียว แต่เหมือนมีพลังหรือตัวตนอื่น ๆ รายล้อม แล้วก็ตอบสนองอยู่รอบ ๆ ตัว มันช่วยเสริมความรู้สึกขลัง แล้วก็เสริมสมาธิให้กับบทสวดได้อย่างมหาศาลเลย ท่านบอกว่ามันไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงออกไป แต่มันคือการสนทนากับสถานที่กับธรรมชาติ กับจิตวิญญาณของที่แห่งนั้นค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของฟิสิกส์เสียงแล้วจริง ๆ แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ความเชื่อมโยง และความหมายที่ผู้คนให้กับสถานที่นั้น ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ นักวิจัยยังได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณเพลโตเนนซึ่งท่านสนใจในการผสมผสานเรื่องตำนาน จิตวิทยา ศิลปะ แล้วก็ประเพณีเข้าไว้ด้วยกันมาก ๆ แล้วก็ได้คุยกับคุณมารีลักมันด้วยค่ะ ซึ่งท่านนี้เป็นทายาทสายตรงของตระกูลฟินเลเลยนะคะ เธอก็บอกว่าทุกครั้งที่เธอกลับไปที่วาสกิกาลิโย ไปตีกลองชามานิกที่นั่นเนี่ย เธอจะรู้สึกถึงพลังงานที่เข้มข้นมากๆ รู้สึกถึงการหยั่งรากลึกเชื่อมต่อกับบรรพบุรุษ แล้วก็ผืนดินนั้นอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าสถานที่เหล่านี้ยังคงมีความหมาย แล้วก็มีความสำคัญทางจิตใจกับผู้คนมาจนถึงยุคปัจจุบันจริง ๆ
ฟังแล้วรู้สึกว่าคนยุคนี้ก็ยังมีความโหยหาหรือต้องการการเชื่อมต่อกับรากเหง้า กับธรรมชาติ แล้วก็กับมิติที่มันลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่เรามองเห็นในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องวัฒนธรรมเสียงสะท้อน หรือ cultural ecology นี้ มันช่วยเปิดมุมมองให้เราเห็นว่า ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อโลกและสิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้น มันซับซ้อนกว่าที่เราคิด มันไม่ได้มีแค่สิ่งที่เรามองเห็น สัมผัสได้หรือใช้ประโยชน์ทางวัตถุเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมิติของเสียง ประสบการณ์ ความรู้สึก และความเชื่อ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนหล่อหลอมวัฒนธรรมและตัวตนของเราขึ้นมา ผ่านการฟังและการรู้สึกถึงภูมิทัศน์รอบตัวเราค่ะ
วันนี้เป็นการเดินทางที่ โอ้โห น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากวัตถุชิ้นเล็ก ๆ อย่างแท่งกระดูกแกะสลัก ที่พาเราย้อนเวลา แล้วก็ตั้งคำถามกับการตีความอดีตกันใหม่ ไปสู่การสำรวจสถานที่ชื่อลึกลับ อย่างโบสถ์ปีศาจที่เต็มไปด้วยตำนาน และก็ปิดท้ายด้วยการค้นพบอันน่าตื่นเต้นว่าเสียงที่เราวัดได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ไขความลับเบื้องหลังความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ พลังเหนือธรรมชาติในอดีตได้
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการศึกษาอดีตไม่ใช่เรื่องที่จบไปแล้ว หรือว่ามีคำตอบเดียวตายตัวเสมอไปนะคะ หลักฐานใหม่ๆ อย่างการหาอายุด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ หรือว่ามุมมองใหม่ๆ อย่างการหันมาให้ความสนใจกับเสียงของสถานที่ ผ่านแนวคิดอย่างโบราณคดีสวนศาสตร์เนี่ย มันสามารถเผยให้เห็นมิติที่ซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้ง เกี่ยวกับประสบการณ์ ความคิด ความรู้สึกของผู้คนในยุคก่อนได้อย่างที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยค่ะ
ทั้งเรื่องวัตถุจากคูโอริ ที่ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดี ว่าตกลงแล้วใช้ทำอะไรกันแน่ ทั้งเรื่องถ้ำ Pirunkirkko แล้วก็หน้าผาวาสกิกริโย ที่เสียงสะท้อนอาจจะมีส่วนในการหล่อหลอมความเชื่อของผู้คนขึ้นมา มันทำให้เราต้องกลับมามองอดีตด้วยสายตาที่เปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ว่ามันเต็มไปด้วยความเชื่อมโยงที่น่าอัศจรรย์ ระหว่างโลกทางกายภาพกับโลกแห่งความเชื่อ
และที่สำคัญนะคะ การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้การการไปลบล้างคุณค่าของตำนานหรือความเชื่อนะคะ แต่มันคือความพยายามที่จะเข้าใจที่มาของประสบการณ์เหล่านั้นให้มากขึ้น เป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่วิทยาศาสตร์พอจะอธิบายได้ เข้ากับสิ่งที่ผู้คนรู้สึกและยึดถือทางวัฒนธรรม ซึ่งมันทำให้ภาพของอดีตที่เราเห็นมันสมบูรณ์ขึ้น มีมิติแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้น เหมือนเราได้ยินเสียงกระซิบจากอดีตที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
เหมือนกับการที่เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังอดีตในรูปแบบใหม่ ๆ ด้วย นอกเหนือจากการดูการอ่านหรือการขุดค้น การฟังเสียงสะท้อนจากภูมิทัศน์รอบตัวก็อาจจะกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ซึ่งก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้ลองคิดกันต่อดูนะครับ
นอกเหนือจากสถานที่ที่เราได้คุยกันไปในวันนี้แล้วเนี่ย มันยังจะมีเสียงสะท้อนหรือเรื่องราวทางเสียงแบบไหนอีกบ้าง ที่อาจจะยังซ่อนตัวอยู่ในภูมิทัศน์รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในป่า ในถ้ำหรือแม้แต่ในเมืองที่เราอยู่อาศัยกันทุกวันนี้ ที่มันอาจจะกำลังรอคอยให้เราลองหยุดฟัง แล้วก็ค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่
และใครจะรู้บางทีคำตอบของปริศนาที่ว่า เจ้าวัตถุรูปหัวแก่จากคูโวริสชิ้นนั้น แท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ทำอะไรกันแน่ อาจจะยังคงรอคอยการค้นพบ หรือเสียงกระซิบครั้งต่อไปจากอดีตอยู่ก็เป็นได้ครับ